เข้าทางเลยอะพี่แป๊ะน่ะ
ต่อยโอ้สลับครับลูกนี้สองคะแนนครับ เอกกทมครับ เหมือนกันครับเปลี่ยนครับ ลูกนี้ตีรับสองครับ สามครับโอ้สุดยอดครับมันครับ โอ้ ตีรับสามเหมือนเดิมครับ
สนุกสนุก
โอ้สองครับ ดูลูกนี้ส สลับไหมครับ สลับครับโอ้มันครับ
พี่แป๊ะยังไงพี่
แพ้อีกแล้วเก้าอีกแล้วมาดูอีกแล้ว
ลุงเดช
เก้าอีกแล้วมาดูอีกแล้ว
โอ้ยยังไม่ตายครับ แปดตีเปลี่ยนครับ โอ้